พี่น้องวันนี้มาแซ่บๆน้ำ บ่าวนี่ผ้าแซ่บผ้ามวน Channel คือเก่าครับ วันนี้ผมก็ได้เมนู ตำสบายนะตำซั่วสไบนางครับพี่น้องครับ ตำซั่วสไบนางแซ่บๆยั่วๆนะครับแกมผักสดๆนะครับเนาะวันนี้ผักอะไรเป็นสลัดแก้วครับ ผักขานะครับเนาะพี่น้อง มีขนมจีนแก้มนะครับเนาะ อีก แล้วก็แคบหมูครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับมึงครับ ตำซั่วยั่วๆเลยครับพี่น้อง ตำซั่วสไบนางยั่วๆเลยครับพี่น้อง มา แซ่บๆเหมือนกันครับ นี่กินกับแม่บ้านคือเก่าครับพี่น้องครับ บ่ยังไรนะครับ น้ำลายแตกนะครับพี่น้องครับโอ้ย นี่ครับ มารู้แล้ว ลงมือครับ ครับ ขออยากใส่มือเลยพี่น้อง เป็นเมนูตำซั่วนะครับ ยุบนี้หน่อย ส่วนสุด ลำบากครับ มา สบายน้ำ นุ่มๆเลยครับ คือจอง สดน้ำสัวครับ แซ่บสุดยอดครับพี่น้อง นี่โอ้ รุดเหรอฮะ มา มา พี่น้อง แซ่บๆ ไผชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับพี่น้อง เฮงๆ มันๆ ปังๆ ครับ ฝากบ่าวนิพาแซ่บพาม่วนแชนแนลไว้ในดวงใจเด้อครับพี่น้องครับ บ่าวนิจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แซ่บๆ นัวๆ คือเก่าครับพี่น้องครับ กับอาหารอีสานบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้บ่าวนิกับแม่บ้านขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ